โอ้โหเรียบร้อยแล้วไงล่ะ
โดนยิง
โอ้โห พี่โทนี่เมื่อกี้น้องพูดเล่นทำไมพี่ต้องเอาจริงด้วยอ่ะ
อะไรดี
โอ้โห
แต่ว่า
ว่าไม่น่าเกลียดนะ
อ๋อโอเคต่อไปนะเรา กูขี้เกียจซ่อมแล้ว ไม่รถมันเบาครับผมไม่เคยขับรถคันนี้อ่ะมันก็ต้องเป็นปกติ อยู่แล้วที่ น่าจะเป็นแบบนี้อ่ะ วันนี้พี่ขับรถแปลกๆนะ ผมไม่เคยขับรถคันนี้ อันนี้เรื่องจริง แต่ผมว่าไม่นานหรอกมันก็ต้องเข้ามือผม สังหารลูกไก่ โอ้โห น่ารักอะ รู้งานโดยไม่ต้องบอก และ ไล่มาขัดด้วย
เขาตามมาติดๆเลยอ่ะ
ถ้าไม่ติดติดเลยเหรอ
อันนี้ไงโอ้ย ต้องเตรียมท่าวิ่งไว้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าจะหมิ่นกันมากเกินไปแล้วนะ แต่ก็ดีเตรียมไว้ก็ดี
ไม่ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะ ถ้าน้องไม่ได้เล่นกาชาปองนะถ้าน้องโดนนะ
แล้วน้องจะโดนทำไมล่ะครับ
ซึ่งแบบนี้มันจะรู้ไหมว่าน้องจะโดนไม่โดนเนี่ย
แล้วน้องจะเลือกจะโดนไม่โดนหรือโดนดีเลยครับ
งงไปหมดละ
นั้นงงไปหมดแล้ว
ขอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่เปลี่ยนใจว่าน้องโดนดีกว่า มาเยอะขนาดนี้ น้องจะไม่โดนจริงเหรอ ไม่โดนสักหน่อยเหรอ
พี่อยากพูดที่ไหมเนี่ย
อ้าว
ยิ่งเสียวๆอยู่เนี่ย
รู้จักทางจรวดทางเรียบ
เรียบร้อยเขาชนเขาเขาเหินไปไกลเลย
เออ โอ้ไม่น่ารอดเนาะ เราไม่น่ารอดเลยอ่ะน่าเกมเนาะ
ตอนนี้เขาตามมาสองคันนะ
ก็รถคันนี้แหละที่เอาทางตรงกับตำรวจได้
ตอนนี้เราทิ้งห่างมากเขาตามเราไม่ทันเลยอะ เราแรงเกินไป
แล้วโกงเกินไปหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เขาเริ่มตามมาแล้ว
แต่ปกติมันแรงกว่านี้นะมันแรงกว่านี้แต่เหมือนเราตัวหนักป่ะ
ไอ้น้องว่าพี่ชนมากกว่านะ
อ๋อเหรอ
น้องตัวไม่หนักอะแต่น้องหมัดหนักอะพี่จะลองไหมอะ
อ้าว เราอยากลองเข้าคุกหนักๆไหมอ่ะ
อะไรนะ
เราอยากติดคุกนานๆไหมล่ะ
ไม่เอาครับ พูดได้แค่นั้นว่า
โหกี่คันแล้วครับ
น้องพูดได้แค่นั้นว่าตอนนี้มาสี่คันแล้ว
โอ้โห ลองเหินกันดีกว่า ไม่เคยบินเลยอะ เราเคยบินไหม
น้องเป็นแค่ลูกเจี๊ยบน้องบินไม่ได้อะ
ใช่เหรองั้นเดี๋ยวพี่พาลูกไก่บินเองไม่ต้องห่วง
โอเค น้องน้องว่าพี่น่าจะพาน้องรอดได้นะ
วัดดวง
แต่ว่าเขาตามมาแล้วโอ้โห ปล่อยเขาเสียหลักไปหนึ่งคันเขาเสียหลักไปหนึ่งคัน เขายังตามเรามาอีกหนึ่งคัน
โอ้โห เขามาหกคันเลยล่ะห้าคัน
ตอนนี้เขาตามมาติดๆเลยอ่ะ
โหตามมาติดๆเลยเหรอฮะ
ตามมาห้าคันอ่ะตอนเนี้ย
ทำไงดี
นี่เราแค่ขโมยปูนนะไม่ได้ไปฆ่าคนสักหน่อย
เพราะเรามาชุดขาวอ่ะนะ
ธรรมดา
ผมจะไปเหินทางน้ำก็ไม่ได้ผมกลัวแม่งรถจะเบาเกินไป ผมกลัวเสียหลัก
นี่เราทิ้งห่างมากเลยอะ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มมาแล้วเขาติดตูดเราแล้ว น้องพูดแค่นั้นแหละรถไม่ดับจับไม่ได้อะ
โอ้รถไม่ดับจับไม่ได้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
นี่เพิ่มอีกคันไปเพิ่มสนุก นี่
ตอนนี้ทิ้งห่างมากเลยอะถ้าทางตรงเราว่าเขาเขาไม่เห็นฝุ่นเราแน่นอน ขออ๋อฮะ นี่มันเจ็ดคันแล้วนะตอนนี้มันเจ็ดคันแล้วนะเจ็ดคันแล้วนะ
เราเบื่อยังเอ้ย
ตอนนี้เขาตามมาแล้วนะ
อุ้ยอย่ากดดันสิเราจะกดดันอะไรขนาดนี้อ่ะ
นี่มันต้องวัดไฮเวย์แล้วอ่ะน้องว่าน่าจะไหวอยู่นะ
โห แล้วถ้าไม่ไหวก็แค่เกมพี่เกมแป๊บเดียวเองลูกไก่
แต่น้องก็ไม่ได้เกมแป๊บเดียวไง โอ้ย พี่โทนี่ น้องยังไม่อยากเกมนะ
ว่าไง แล้วบอกว่าทางตรงเราทิ้งเขาเหรอ
ใช่ทางตรงครับเขาไม่เห็นฝุ่นเราเลยอะ
ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้เขาเขาเขาเริ่มห่างแล้ว
เราเริ่มทิ้งห่างยัง
อันอันนี้เขาตามเราแบบเหมือนเป็นบอดี้การ์ดเราเลยเนาะ
เอ้ยก็อย่างเงี้ยเนาะมากับลูกเฮียดำแล้วก็มากับพี่โอ้
นี่ป้าป่าเขาสั่งมาหรือเปล่าเนี่ย
เนาะ
ผมว่าป้าป่าเขาสั่งมาแน่เลยแบบว่าวันนี้ลูกเจี๊ยบไปจกปูนให้ไปไล่จับอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ตามเยอะขนาดนี้อะ
อ่าแสดงว่าเพิ่งเคยเจอพี่ชินแล้วอะ
แต่ตอนนี้ทิ้งห่างมากเลยอะ
ก็ถ้าเราเบื่อจะเล่นกับเขาแล้วเขาแค่ขับทางตรงไง นะน้องลูกไก่
น้องลูกเจี๊ยบ ทำไมพี่โทนี่ต้องเรียกลูกไก่ด้วยอะ
อ้าวก็ลูกเจี๊ยบมันแปลก
เรียบร้อยตอนนี้เขาเขาตามเราไม่ทันละ
ๆแล้วจอดรอเขาไหมอะ
นี่ต้องลงไปเต้นสักหน่อยละมั้ง อยากเล่นอยากเล่น
เออพี่ไปจอดหน้าสอนอให้ดีกว่า เอาไหม
ผมว่าเอากระปูนไปเก็บก่อนดีกว่า
<laughs>
นี่ถ้าไม่ใช่พอรถนี่เราเกมไปแล้วนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่พอรถนี่เราเกมไปแล้วนะ
เออเนาะ ปากฉลามแทงคอแม่งเดี๋ยวมั้ง
โอเค
เขามาหาสอนอ
มาหาใครอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวครับคุณโทนี่
มาเลยครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เมื่อกี้ใครไล่ผมจะนี่นี่คนตำรวจใครนะ
ผมผมพอสครับผมพอส
โอ้โห
ไม่เล่นด้วยหรอกคันเนี้ย
ไม่เจอ
ไม่เล่นกับคันนั้น
เยี่ยม เอ้ยเยี่ยมเลยเอาจริงปะเนี่ยเดี๋ยวไปจก
ไม่เล่นด้วย
โป้ง
โอ
โป้ง
โป้ง
เคงั้นไปแล้วไปจกต่อดีกว่า
เลย
เขาไม่เล่นกับเราแล้วอะลูกไก่
ถ้าเขาไม่กล้าไง
เอ้ย ปากเจ๋วสุด
เขารู้เลยว่าอะไรไม่ทันแน่นอน
นะ
ของจริงมันก็จะแบบเนี้ย
เพราะพี่ขับดีด้วยใช่ไหมพี่ขับดีด้วยแหละใช่ปะ
ไอ้น้องๆว่าพี่ก็ปกตินะ
อ๋ออ๋อรถดีใช่ไหม
ไอ้น้องว่าเราตีต่างหาก
รถดีเอาไว้ใส่แกง
โอเคครับ
รถดีมันเกี่ยวอะไรกับรถ
ไม่หมายถึงความเร็วของรถไม่ใช่รถดีที่เอาไว้ปรุงอาหาร
อ๋อ
ถ้าพี่อยากให้น้องรู้ว่าพี่เก่งจริงๆอะพี่ต้องแตะทั้งสี่ร้อยแล้วพี่ก็หนีให้ได้อะ แต่อย่าเลยดีกว่าแต่อย่าเลยดีกว่า
<laughs> ไม่พี่อะก็พี่อยากทำให้ดูนะเอาไหมเดี๋ยวรอบนี้พี่ทำให้ดูแตกสี่ล้อ
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
แต่น้องอาจจะหนีไม่ได้แล้วพี่หนีได้เอาแบบนั้นไหม
พี่หนีได้แต่น้องแต่น้องเกมมันน้องก็เกมหนักเลยนะ
เอากี่ถุงอะให้เราเลือก ฮัลโหล เจ้ากี่ถุง
สักสองว่ะ
โอเค
เฮ้ยแต่ว่าน้องว่าเขามาแล้วนะ ไปดีกว่า
เปลี่ยนใจไวแล้วนะเรา
น้องว่าถ้าจบอีกก็น่าจะโดนแล้วอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วไงล่ะ
โดนยิง
โอ้โห พี่โทนี่เมื่อกี้น้องพูดเล่นทำไมพี่ต้องเอาจริงเนี่ย
สบายดี อยู่ดีก็เจอเคส
โอ้โห
ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำ
สงสัยเมื่อกี้เขาจะแค้นเรานะพี่โทนี่
แค้นแหละดูออก
ไม่น่าไปปากดีใส่เขาเลยอะ
เราเปลี่ยนท่าวิ่งหรือยัง เราเปลี่ยนท่าวิ่งมายัง
เรียบร้อยแล้ว
พอแล้ว
อ่า
จะเอ๋สี่โมง นะครับอยู่กับผม
ทำไมเรา ทำไมเราต้องดักกันด้วยอ่ะถามจริง ทำไมต้องใจร้ายอ่ะฮะจิม
ก็จรวดอ่ะ จรวดอ่ะเนอะ
ก็ลงมาดิจิม พี่ลงรถไปละมา
ซ่อมนะครับกำลังลงไป โอ้ยใจร้ายจังอ่ะ
อย่าขับลงไปลงมา ขึ้นมา
ขึ้นแล้วนะครับกำลัง
ถ้าผมพุ่งไปปุ๊บ
ลงแล้ว
คว่ำ จิมรอดว่ะ
เมื่อกี้มันเป็นแผนพี่ใช่ไหมที่ซ่อมรถอะ
ครับ
พี่ว่าตอนนี้เราไม่ควรเล่นนะไม่งั้นเราแตกจริงๆแน่
กี่คันน่ะนับซีลูกไก่
อันนี้ห้าคันครับ
โห มากับลูกผบก็เงี้ยนะ ก็จะหลุดทาง ก็หลุดทางเรียบอ่ะ เขากินน้ำไม่ได้ครับไอ้รถคันนี้มันไม่เลี้ยวดี มันไม่เลี้ยวดีขนาดนั้น ลายเดิม แล้วเราขับรอบเมืองไหมเราเคยขึ้นไปข้างบนไปยังยัง
ยังไม่เคยเลยอะ
พี่พาเขาขับไปเล่นดีกว่า
โอเค ตอนนี้เขาเริ่มตามเรามาแล้วนะ ตอนนี้เขาเริ่มจี้ตูดเราแล้วนะ
ใช่ เขาที่ตูดเรามาแล้วว่า
น้องว่าอย่างนี้แตกแน่นอน แตกแน่นอนอย่างนี้แตกแน่นอน เอ๊ะยังไม่แตก บอกแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ ว่า
รถไม่ดับจับไม่ได้
<laughs> แล้วเขาชนแล้วจริงไหมน่ะ
ตอนนี้เขาจี้ตูดเราแล้วนะ
ครับพี่ก็เห็นแล้วครับ
เขาชนเราอ่ะ เรียบร้อยรถพัง คนตำรวจชนรถพังเลยอ่ะ
ที่สองมากคุณโทนี่
ครับ
ครับผม
โห ผมไปอุ้มใครมาปะครับเนี่ย
พอดีรถมันรถมันรถมันมันน่าสนใจเกินรถมันสีขาวอะ
<laughs>
<laughs>
สีขาว
รถมันสีขาวโดดเด่นเกินโดดเด่นเกิน
แม่ ที่จุดใช่นะ นี่ดูด้วยนี่ผมมาใครนี่ผมดูมาดูด้วยมาผมมาใครนี่ นี่ผมมาใครนี่ดู นี่แล้วพอเกมก็ไม่มีใครรับผิดชอบนอกจากตัวเราเอง โอ้โห
ว่าคราวนี้เราน่าจะรอดแล้วนะ
เราไปทำเขาโกรธนะดูดิเราไปทำเขาโกรธอะ
โอเคคันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราไปทำเขาโกรธขนาดเขาออกมายังไม่ถึงวิเขายิงเราแล้วอะ
เขามาทั้งสอนอแล้วอ่ะพี่โทนี่อ่ะ
ก็เราไปทำเขาโกรธทำไมอะ
โอ้ มันจะได้ตื่นเต้นนิดหน่อยไง พี่โทนี่เขามาหมดสอนอเลยอ่ะ เขาจะเค้นเรานะ
ต้องใช้รถตีฟครับถ้าอยากเล่นสนุกจุกในเมืองอะ เพราะว่ารถตีฟรอดในลายรูลายหลายรูอะ
เรียบร้อยตอนนี้เขาตามเราไม่ทันแล้ว ตอนนี้คือมองไม่เห็นฝุ่นเลยนะตอนเนี้ย
โอ้โห
เขาขับเลยไปแล้วเหรอ
ก็ฝุ่นมันเข้าตาไง ลูกไก่พี่ว่าเจอรอบหนึ่งเขาไม่ให้เราเล่นแล้วแน่เลย
มันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ว่าไงเฮีย
นี่คือรอดแล้วปะ
แล้วสิ
รอดแล้วคือแบบถ้าเจอกันก็ไม่ได้จับแล้วใช่ปะ
ก็เฮียเฮียหลุดยังอ่ะมีคนตามเฮียอยู่ปะล่ะ
หลุดแล้วไม่มีไม่มีแล้ว
อ่าไม่มีก็หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดเลยไง
โอเคครับโอเคน้องชายเจอกัน
โอเคครับ
แล้วโทมัสครับไม่ต้องซื้อยืมเอาก็ได้